คุณอนุทินลงนามกฎกระทรวงขยายเวลาเปิดสถานบริการถึงตีสี่ในห้าพื้นที่นำร่องเตรียมประกาศลงราชกิจจานุเบกษาย้ำบังคับใช้ สิบห้า ธันวาคมนี้เพื่อสำเริงสำราญในการรับเทศกาลช่วงปีใหม่คุณอนุทินนอกจากไม่เบื่อเรื่องผู้เยาว์เข้าสถานบันเทิงและเปิดเกินเวลาไฟเขียวเต็มที่คุณอนุทินมองแค่มิติการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวหรือไงความชิบหายเกี่ยวกับเด็กวัฒนธรรมเยาวชนไม่สนใจเลยใช่ไหมกรณีสถานบันเทิงอย่างสุขสันต์เชื่อแน่ได้ว่าไม่ได้มีร้านเดียวเผลอๆมีทุกจังหวัดจังหวัดละหลายๆร้านและก็ตำรวจกับกรมการปกครองก็มีทั้งอำเภอทั้งโรงพักกรมการปกครองที่คุณอนุทินรับผิดชอบอยู่ไม่รับผิดชอบมั้งเลยเหรอเนี่ยนายอำเภออยู่ในพื้นที่ไหนทำไมจะไม่รู้ว่าใครบ้างทำผิดกฎหมายแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรท่านผู้ชมตราบเท่าที่ส่วยยังทำงานฝ่ายปกครองที่เรียกรับและรอประเคนก็พร้อมจะเอาหัวไปนาวตาไปไร่มิหนำซ้ำยังช่วยอำนวยความสะดวกแถมพอเกิดเหตุก็ช่วยเป่าคดีให้จบไปทุกๆฝ่ายจะได้ทำมาหารับประทานกันต่อไป